ฝนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมา ตัว ลดหัวใจฉันเย็นชา ฉันคงผิดหวัง มีเคราะห์กรรมไร้วาสนา เขาเลยไม่รักไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉัน ต้องตรง ฉัน มันคนซื่อ ไม่เคยฝึกปรือ ในเรื่องความรัก เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ลองเพิ่งเคยรู้จักสุดท้ายต้องมา อกหัก ไม่รู้จะดามยังไง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา ให้ฉัน ฟ้า สงสารและคงผิดหวัง ที่ทำให้ฉันพบเจอ น้ำตาที่ไหล จากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้เข็ดแล้วนะ ไม่อยากเจอหน้าเธออีกเลย ขอบคุณปีผ้าพี่ชายพี่ไข่กิ้งนะฮะ โอ้โหเนี่ยร้องไห้เพราะว่า คงผิดหวังจริง ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องสงสารมากๆก็ได้นะครับฟ้า เม็ดใหญ่มาก ที่อุตส่าห์เดินทางมานะฮะ ในช่วงที่ฝนกำลังพรำๆแล้วก็ทุกๆท่านยังอยู่เป็นกำลังแรงใจเยอะเลยเนี่ยนั่งตากฝนกันอยู่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝน ตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงโศกผักตบชวาเสียงขลุ่ยปลิวมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสา บาปคงซ้ำ เคราะห์กรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝน ตกลงซา เจ้าไม่มาช้ำเนื้อคมน้ำตาข้าหลั่งลงวังน้ำยม น้ำฝนน้ำลมใต้ลม ท้องฟ้า ชะเง้อ ชะเง้อคอยชะมอย โอ้ น้อง นะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยทีเธอพ่อสี พุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สว่างส่งเนื้อเย็น มาเป็นขวัญ ตา น้ำเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ท่องโลกา ที่เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง
โทรศัพท์เปียกฝนหมดเลย
ชะแงเกอ ชะเง้อคอยชะมอยบอกโอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยทีเธอพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สว่างส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญ ตา น้ำเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้ ให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง
พอไหม
ยังไม่หยุดสักที
เอาไหมเอาไหม
อ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้าง ไม่มีทองดังอ่าง มีน้ำไหลหลั่งอยู่ทุกเวลา ตะวันสีทองสาดของแม่เจ้าพระยา สาดแสงลงแหล่งคงคา เหมือนชวนหา น้องมา อ่างทอง อ่างทอง เห็นฟองน้ำไหล ลอยลอง ถ้าไหลไปถึงนองเมื่อเห็นคลองน้ำเจ้าพระยา ให้เห็นหัวใจ ว่าใครยังรอคอยท่า แล้วมีฟ้าวกลับมา ที่จะพา ว่ายน้ำข้ามคลอง เฮ เฮ เรือโยงโยงเรือลอยลอง จะพาว่ายน้ำข้ามคลองแล้วน้องนั่งท้ายเรือโยง พี่ก็ท้ายเรืออีกมือก็เสื้อคิ้วโกงบอกรักกับแม่โฉมยงให้พวกเรือโยงร่วมเป็นพยาน อ่างทองสำคัญที่น้องและพี่ เจ้า จะมาถึงนี้ หรือมีที่อื่นสำคัญ ตะวันสาดคลองเหมือนพี่คอยน้องทุกวัน มาเล่นน้ำคลองด้วยกันจะพาจอมขวัญไปบ้าน อ่างทอง ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่นะฮะ เรามา ผจญภัยไปด้วยกันนะฮะ นี่แหละครับชีวิตเราลิเกก็เจอฟ้าเจอฝนเป็นของธรรมดานะฮะ เรือโยงโยกเรือลอยลง จะพาว่ายน้ำข้ามคลองแล้วอุ้มน้องนั่งท้ายเรือโยง พี่ก็ท้ายเรืออีกมือก็เสื้อคิ้วโต บอกรักกับแม่ชมยงให้พวกเรือโยงร่วมเป็นพยาน อ่างทองสำคัญที่น้องและพี่ เจ้าจะมาถึงนี้ หรือมีที่อื่นสำคัญ ตะวัน มาเล่นน้ำคลองด้วยกัน จะพาจอมวัน ไปบ้าน อ่างทอง
พี่หนูนาเลยพี่หนูนาเลยเดี๋ยวไม่สบายไม่สบายไม่เป็นไรครับ นี่พี่หนูนา ขอบ
วัดโพธาราม ยังมองเห็น เมื่อก่อนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอวอนอีกครั้งโด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยที วัดโพธาราม โอ้ทุกคนคนมาเลย คนมาเลยคนมาเลย พี่พาคนมาเลยพี่พาคนมาเลยเอา หัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัด
อันนี้พวกเราเล่นกันเองนะ เราร้องกันเองเลยนะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอุตส่าห์มาเป็นกำลังแรงใจให้เราไง เราก็ต้องเต็มที่ใช่ไหมครับ ฝนไม่หยุด ฝนยังตกอยู่ฝนยังตกอยู่ ฝนตกครับฝนตก
แต่งตัวมาแม่อ๋อ โอ้โห แต่งตัวมาแม่หุ่นควายดาราโกแต่งตัวมาแม่หุ่นควายดาราโกสิบคูณมาเชอเบื่อแค่นออายฉันบ่อยากอายตอนโดนนำผู้สาวฉันบ่อยากอายตอนโดนนำผู้สาวกางเกงในสีขาวหรือเป็นอายแค่นอ โอ้ ละลาย
กูว่ายิ่งเต้นยิ่งตกหนักว่ะ
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายลุกใส่แต่สบายลุกเปิดหน้าต่างมาโพคงจะเย็นน้องน้องเห็นแล้วแล้วหัวเราะคงจะเย็นน้องน้องเห็นแล้วแล้วหัวเราะโอ้ผู้ลูกล้อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โหละลาย
พี่โน่พี่แน็กอยู่ไหนออกมาเต้นหน่อยเด้อ
โอ้โหลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โหลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้โหละลาย
แน็กกี้อยู่ไหนวะ
ลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบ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 
ไอ้แน็กไฟไอ้แน็กไฟยิงไงนะ
ยังหักเขา อยู่ เบอร์ก็บอกไปแล้วแฟนก็บอกได้สองแต่เจ็บจนนั่งจองหัวใจ กินเหล้าก็เปลืองซื่อๆบ่ซอยเศร้าเจ็บได้เพราะว่ามันเจ็บหลาย ย้อนว่ามันเจ็บหลาย กับความเจ็บมันเหน็บแอวอ่อนก้อนบัดยามสินอนก็มีน้ำตาไหล ความเจ็บมันเหน็บมาแอวไว้ ช้ำในใจเจ็บและสบายยา ความเจ็บมันเหน็บแอวเร่งเซากินจนเมาก็ยังบ่เบาบาง เขาจากไปแล้วก็ยังฮักพ่อจ้าก็ยังเจ็บพ่อจ้า โอ้ โอ้ เหตุจังใดที่เศร้า
conductor
อะไรของเขา
คืออะไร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 
จบแล้วจบแล้วไง
กูนึกว่าจะขอเพลงโอเค